สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็วันนี้มาแบบฝรั่งจ๋าหน่อยนะคะ ลุงคิดอยากกินค่ะ มันๆแบบครีมชีสนะคะ ก็เป็นสปาเกตตี้ครีมชีสค่ะ วันนี้ไม่เอาละแล้วก็อันนี้ลุงคิดก็ย่างเองค่ะ เป็นขนมปัง กระเทียม โรยชีส สปาเกตตี้ครีมชีส คาโบนาร่าดับเบิลชีสใส่ เบคอนเดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินกันนะคะ
Double cheese, yes.
กินไปด้วยกันค่ะ ก็ต้องกินร้อนๆค่ะ เมนูนี้ ก็เพลียๆกันอยู่ค่ะ พอดีออกไปซื้อร้านนี้เป็นร้านจะไปรีวิวหลายครั้งแล้วค่ะ ก็ไม่เคยไปรีวิวสักที แล้วก็เราก็ไม่ได้ไปนั่งที่ร้านค่ะ พอดีไปซื้อ ฟ้าทลายโจร คือพี่แดงบอกว่า คือมันเพลีย มันยังเพลียอยู่ พี่แดงเลยบอกว่าได้กินฟ้าทลายโจรหรือเปล่า บอกไม่ได้กินนะคะ ก็เลยไปซื้อมา ก็กินไปเขาบอกว่าให้กินหลังอาหาร3เม็ด ข้างไอ เอกสารกำกับยานะคะ ก็ลองดูนี่ก็เพิ่งจะกินไปค่ะ เมื่อตอนเที่ยงไป3เม็ดอันนี้ นี่เสร็จก็จะกินกันอีก3เม็ด จะลองดูค่ะ แต่ มันเหมือนไม่ค่อยเพลียเท่าไหร่ค่ะ ไม่ค่อยเพลียเท่าไหร่ แต่ก็ ยังบอกไม่ได้เนาะ เพราะว่าเพิ่งจะ
They make good. Yeah.
เริ่มกินไป
Creamy.
อร่อยเหมือนกันนะ
Mm.
เขาเป็นร้านกาแฟ มีทั้งอาหารไทย มีก๋วยจั๊บ และมีกาแฟ คนมีเนาะ people a lot นะลูกค้าก็มี
Students.
ใช่ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นนักเรียน เพราะว่าเขาเปิดใกล้ๆโรงเรียนค่ะ
Mm.
แล้วก็ มันอยู่ในตัวอำเภอ ซึ่งอำเภอของป้าเพชซี่อยู่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มเจริญแล้ว เริ่มมีปั๊มปตท. มี KFC มี โลตัส มี อเมซอน กาแฟ ค่ะ ก็เพิ่งจะเห็นลุงคิดแล้วค่ะ เป็นคน search บอกอยากกินอาหารฝรั่ง อันนี้ป้าเขาทำได้มั่งไม่ได้มั่ง เพราะว่ากำลังมันยังมาไม่เต็มที่ค่ะ แล้วบวกกับท้องเสียด้วยค่ะป้าเพชซี่ มีแฟนทางบ้านถามว่า ได้ซื้อที่ตรวจมาตรวจไหม ไม่ได้ซื้อมาตรวจอะแต่อาการของเรานี่แบบว่า <laughs> ฟูเลยนะคะ แบบอาการแบบเหมือนโควิดเลยอะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เป็นไข้ คอเป็นสากแต่ตอนนี้หายแล้วนะคะ ไข้ขึ้น ท้องเสียใช่หมดเลย แล้วแบบ กลัวเป็นลองโควิดหมายถึงว่า มันแบบเหมือนกำลังมันฟื้นตัวยากอะ ก็เลยไปซื้อ ฟ้าทลายโจรมา ก็ไม่เคยกินเหมือนกันค่ะนี่เพิ่งจะกินครั้งแรกเหมือนกัน ให้ลุงคิดกินไปด้วยเหมือนกัน อร่อยเหมือนกันเนาะ
That's good.
นุ่ม
Mm.
เห็นตอนนี้เขากำลังคุยกันน่ะ ไททันน่ะ ยานดำน้ำ ไท ทัน
Titan is the name of the little submarine. Mm.
โอ้ยเนาะ แล้วโอ้ยตอนนี้ก็ใกล้ จะครบ ตอนแรกเขาบอก 90 กว่าชั่วโมงหรือ 96 ชั่วโมงนะคะ
Wow.
ที่ อากาศในยานนั้นจะหมดอ่ะ ในเรือดำน้ำน่ะ จะหมดอ่ะ
4 kilo down.
อุ้ยขนลุก
Four. Huh?
อุ้ยขนลุก ไม่ขนลุกเพราะว่าทอกับเบา
Yeah.
คือได้เห็นลักษณะของ เรือดำน้ำเล็กมาก แล้วก็ไปอัดกันอยู่ในนั้น 5 คนน่ะ ท่าทางจะอึดอัดมากเลยนะคะ ป้าเพชซี่เป็นคน เห็นที่แคบๆแล้วอึดอัด นั่งเครื่องบินเนี่ยยังอึดอัดนะคะ ต้องพยายามแบบว่า อะไรนะ ต้องแบบเบี่ยงเบนความสนใจตัวเองเงี้ยค่ะ มันแบบที่แคบๆแล้วอึดอัด
This guy
บางคนเป็นนะ
go down with this little submarine more than 50 times already. Nothing happened.
เขาบอกว่าไอเรือไททันเนี่ย พา ลูกค้าลงไปสำรวจเรือไททานิก 50 ครั้งแล้วนะคะ ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์
Mm.
แบบนี้ ก็ภาวนาให้เขาแบบโอ้โหแต่ ทะเลเนาะ ลุงคิดก็เคยพูดอยู่ว่า เราออกไป นอกโลกนะ นั่นได้แต่เราไม่สามารถตรวจ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรวจ ความลึกของทะเลได้อะค่ะ มันเกินขีดความสามารถของมนุษย์ที่จะลงไปได้ค่ะ แล้วก็ความกดอากาศนี้สามารถบีบนะ มันจะบีบยานหรือบีบเรือเราให้แบบ เหมือนบี้เลยนะคะ
Mm.
อือฮึ ก็ภาวนาให้เขาปลอดภัยกันนะคะ แต่ก็เปอร์เซ็นต์โอ้โหตอนนี้เหลือกี่ชั่วโมงเอง20 กว่าชั่วโมงเองมั้ง
They have oxygen for 70 hours.
No, but now no.
Now about 30 maybe. Mm.
แล้วยิ่งผ่านไปทุกชั่วโมงเนาะ ผ่านไปผ่านไปทุกชั่วโมงนี่แบบว่าบีบหัวใจคนครอบครัวเลยนะคะเนี่ย แล้วลูกชายอายุ19 ปีเนาะลงไปด้วยอ่ะ โอ้โหแล้วมีแต่ระดับ CEO ระดับ เศรษฐีพันล้านทั้งนั้นเลยอ่ะ เจ้าของบริษัทอีก บริษัทไอเรือดำน้ำนะคะ CEO นั้นเลยอ่ะ ตั๋วก็แพงๆตั้ง8 ล้านกว่าบาทต่อคน คนรวยเนาะ
Mm.
8 million up เนาะ for
For one trip.
For one people 8 วัน
Wow.
you ต้อง take big boat first 8 วันนะคะเขาบอก ต้องนั่งเรือ ใหญ่ไปถึงจุดที่จะดำ ลงไป4
Mm-hmm.
วัน
Oh, and then you change to the little submarine.
8 hour
8 hour going down.
ไม่ก็คือ มัน3,800 เมตรอ่ะ มันเกือบ4 กิโลอ่ะ
Yeah.
มันดำเนี่ยประมาณ 2 hour
To go down to 4,000 meter.
เออ แล้วก็ up อีก 2 hour เป็น4 ชั่วโมง
Mm.
แล้วก็ไอช่วงที่ survey เรือไททานิกอ่ะ4 hour เออ4 hour
Mm.
ก็คือรวมอ่ะ ตั้งแต่ลงน้ำไปจนขึ้นมาเนี่ยมันประมาณ8 ชั่วโมง
Mm. Yeah.
8 ชั่วโมง แล้วก็ นั่งกลับ from the point ที่ Titanic down back to the area อีก 4 day everything together คือ 8 วันไง trip 8 day ไง 8 million เหมือน one day 1 million แต่ตอนนี้ทีนี้พอผ่านไป เขาบอกว่าเรือพอลงไปแล้วอ่ะไอเรือดำน้ำลงไปได้ชั่วโมงครึ่งเนี่ย เขาบอกขาดการติดต่อเพราะปกติไอเรือคนด้านบนเขาจะต้องแบบว่าต้องสื่อสารตลอด แต่บางครั้งเวลามันลงไปในจุดลึกๆ มันจะสื่อสารไม่ค่อยได้ แต่เขาก็จะมี คำสั่งอะไรสั่งกันแบบสั้น ๆ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้รู้ว่าเออยังปลอดภัย แต่ทีนี้มันหายไปเลยหลังจากลงไปได้ประมาณชั่วโมงครึ่งอะค่ะเขาบอกเขาติดต่อไม่ได้เลย จนพอผ่านไป 8 ชั่วโมงแล้วก็ไม่ขึ้นมา จนถึงตอนนี้ยังหาไม่เจอเลย และแอตแลนติกใหญ่มาก และแอตแลนติกเนี่ยมันก็มีเรื่องเล่านะว่า มันเคยมีเมืองเก่า ป้าเพชซี่จะชอบเรื่องลึกลับเนาะ เรื่องแบบตำนานอะไรอย่างเงี้ย มันมีคนเขียนนะ เป็นผู้ชาย เขาบอกว่าแอตแลนติกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย มันเคยมีเมือง เป็นเมือง เป็นประเทศ เป็นอะไรนี่แหละ เขาเรียกแอตแลนติก ก่อนที่น้ำทะเลจะกลืนกินไป
Atlantis.
แอตแลนติก
Atlantis.
แอตแลนติก โอเค thank you ทีเนี้ย ทะเล มันจมเมืองนี้ไป เหมือนเมืองอเล็กซานเดรียของคลีโอพัตราค่ะ ที่ทะเลจมลงไปใต้ทะเล เมืองพวกนี้เขาจะสร้าง ในทะเล ที่ล้อมไปด้วยน้ำคล้ายๆเวนิสอ่ะ คล้ายๆเวนิส The Hap City look like Venice น่ะ แอ
Atlantis.
ตแลนติก
But they're not fine.
ใช่ แต่ ว่าเขาก็เห็นกำแพงเมืองอยู่นะ
I'm not sure. Mm.
ลุงคิดบอกว่าเขายังไม่หาใช่ มันลึกไง
They don't know where it is.
ใช่
They don't know.
เขาพยายาม ลงไปสำรวจอยู่นะคะ บางคนเขาก็เจอเหมือนถนนนะคะ
Mm-hmm.
เป็นถนนแบบ เขาบอกว่า เลี่ยงไปทาง อเมริกาเหมือนทางแอฟริกาหน่อยอ่ะ เขาบอกเหมือนมีถนนอยู่นะ คือมันลึกอะค่ะ แฟนทางบ้านมันลึกมากจนแบบเขาก็ไปสำรวจ คนสำรวจก็กลัว อุ๊ย พูดมาปาซี่ก็ยิ่งเป็นคนกลัว กลัวทั้งความสูงทั้งความลึกค่ะ ไอ้นี่สแกร์ทั้ง high and deep <laughs> แล้วก็ที่แคบ
Top of the world maximum, yeah.
<laughs> คือทุกอย่างที่แบบว่าทั้งลึก ความลึกความสูงความแคบเนี่ย บาซี่ไม่ชอบ
Mm-hmm.
ความแคบเนี่ยอึดอัด ไอ้ความลึกก็เนาะลงไปอ่ะ และลงไปมันก็จะเวิ้งว้างเห็นแต่สัตว์ทะเล อันนี้พูดลักษณะเวลาเราไปอะไรนะดำน้ำดูแค่โผล่แล้วก็มีไอ้ถังออกซิเจนนะไม่ได้ลงไป แต่น้องสะใภ้คุณคิดน่ะซีเวีย she love มาก เขา
Yeah.
อันนั้นเขาดำเลยค่ะ
Chico.
ใส่ถังออกซิเจน แล้วมุดลงไปในทะเลเลยอ่ะเขาไปดำที่เกาะเต่าใช่ไหม
Mm-hmm.
she love มาก เขาบอกนางบอกว่านางเจอปลาเจอฉลามเจออะไรนางชอบ แม่ของ หลานลุงคิดนะคะ นั่นแหละ เขาชอบ เขาบอกว่าสวยที่สุดก็ออสเตรเลีย เขาเคยไปดำที่ออสเตรเลีย
Oh yeah.
ที่บอก she love ใช่ she บอกว่า number one for her คือออสเตรเลีย
In Australia. Wow. Mm-hmm.
อ่ะ number two ก็คือไทยแลนด์นี่แหละเขาบอกว่าที่ออสเตรเลียจุดไหนที่เขาไปดำไม่รู้สวยมาก
Mm-hmm.
เขาบอก ปะการังแบบสวย เมืองไทยก็สวย ที่เมืองไทยนี่เขาไปดำที่เกาะช้างก็ไปดำใช่ไหมซีเวีย
Uh-huh. You go Koh Chang,
เกาะช้างด้วยใช่ because
Koh Chang, Koh Tao.
your brother take care ลูกอยู่
Yeah,
เขาจะทิ้งลูกไว้ให้สามีเลยนางไปดำอ่ะนางไป
yeah.
book เลยนางชอบมาก ชอบไปดำ แบบไม่ได้ดำแบบป้าไปซี่เนี่ยที่แบบเอาหน้าเอาจุ่มลงไปในน้ำแล้วก็มี อากาศ
Snorkeling.
เออ snorkeling เหมือนลุงคิดกับป้าลุงคิดนี่ไม่เอาเลย ถ้าดำลงไปทะเลลุงคิดก็ not like never เลยนะคะลุงคิดนี่ไม่เอาเลยลุงคิดบอกว่า what in the video enough for us <laughs> ดูแค่ในวิดีโอโอ เค
I like to go to the mountains.
ใช่ลุงคิดชอบไปบนป่าบน
Tale is not my friend.
เนาะ you feel yeah you could scare
I not feel very good.
แบบอึดอัด feel อึดอัด
Swimming okay.
ลุงคิดจะเหมือนป้าเปซี่ค่ะว่ายน้ำโอเค แต่ให้แกไปดำใต้ทะเลแกมีความรู้สึกไม่โอเค แกบอกแบบนี้ พอมีข่าวเนี่ยค่ะ มหาเศรษฐีแล้วก็ CEO เนี่ย ลงไปดำดู ซากนะคะ ต้องบอกว่าซากเรือไททานิก
Mm-hmm.
มันคิดบอกไปดูอะไร ไปดูอ่ะ
I know.
เหล็กขึ้นสนิมเหรอ Lion with สนิม
Don't know what you want to see there. I can watch the movie.
เฮ้ย มันคิดบอกว่ามันมีอะไรให้ดูอ่ะ มันก็เป็นแค่ซากเรือ คือเหล็กขึ้นสนิมอ่ะ แต่ว่าเนาะคนรวยเขาไม่มีอะไรจะทำ People big money อ่ะ
Yeah,
แต่ภาวนาตอนนี้ขอให้เขารอด
they เบื่อชีวิต They see everything that they need.
ใช่ โอเค for now we ต้อง pray ให้อุ้ยแต่ปัญหาคือ ป้าเพซี่เนี่ยก็แบบว่า โอ้โห ติดตามข่าวนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรากลัวเราไม่ชอบแล้วมีคนแล้วมันโอ้โหแล้วคิดดูอ่ะ และเขาบอกว่า ไอเรือดำน้ำนี่คุณเปิดจากข้างในออกมาไม่ได้นะคะ คุณต้อง ถึงคุณจะลอยขึ้นมาบนทะเลแล้วก็ช่างคุณก็ต้องให้คนข้างนอกนะคะเปิดให้คือระบบป้องกันเขาดีมากเขากลัวว่าลงไปลงไปแล้วเกิดมีใครมือบอนเปิดแล้วแบบ น้ำเนิ้มเข้าไปนี่ก็ตายกันหมดเลยนะคะเขาก็เลยแบบมีระบบป้องกันที่ดีมาก แต่มันก็เป็นความเสี่ยงในลักษณะแบบนี้ค่ะ ที่แบบไม่สามารถออกมาจากเรือดำน้ำได้ เราก็ขอภาวนาเนาะคริสเนาะก็ให้ we have to pray for help them ก็คือให้เจอ แต่ปัญหาคือตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะคะ ยังที่ติดตามข่าวมายังไม่หาสัญญาณไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนและทะเลทั้งนั้นนะคะ และเรือลำนิดเดียว We want to something can shoot them quickly before oxygen finish,
What?
but percent don't know where them now.
There's nothing you can. They have. <laughs> What can they do?
เออใช่เขาบอกว่าคนที่จะช่วยเขา
They have no second. They have no second submarine.
ใช่
They cannot go down there. What they can do nothing.
ใช่ คือคนจะช่วยก็ไม่รู้จะช่วยยังไง และทีนี้สองมันมีอยู่เคสหนึ่งเมื่อ1973 อะไรนี่แหละ have one case นะ
They, yeah.
1973
No.
เขาบอกว่าจะไป make cable ในทะเล
Make cable.
แล้วทีเนี้ยเคเบิลมันเหมือนมันหลุดจากเรือลำใหญ่นะคะไอเรือดำน้ำเนี่ยในเคสนั้นน่ะเคสแรกน่ะเขาบอกเขาเคยกู้ซากขึ้นมาแล้ว
Yeah. Yeah.
have นะ but only 430 เมตร อันนั้นนะแค่ 430 เมตร430 เมตรเนี่ยฮะ หลุดลงไปอยู่ใต้ท้องทะเล 430 เมตร แต่ไอตรงนี้ค่ะ ไอจุดที่เขาไปดำกันเนี่ย ที่ว่าจะไปดูไททานิก 3,800 เมตร เกือบ 4 กิโลค่ะ
Yeah.
มากกว่า
3,000 down there. 3,000.
3,800 meter, but in the case 1973 year อันนั้นอะ430 meter. Them can help, but them need help 3 day นะ
Hmm.
คือ when ปุ๊บอย่างเงี้ย but them can call with boat up there ไง them can talk together ใช่ค่ะ
Yeah, they know where they are, but
อันนั้นเขาใช้เวลาขนาดเขายังติดต่อกันได้นะคะ กับเรือไอ้ที่เรือดำน้ำอ่ะที่หลุดออกจากเรือใหญ่ที่เหมือนโซ่หรือว่าอะไรมันหลุดนะคะเขายังติดต่อได้ ยังใช้เวลาช่วย3วันนะคะใช้เวลาช่วยตั้ง3วัน เพราะว่าพอดึงขึ้นมาความกดอากาศมันก็ทำให้ไอ้เหล็กหลุด คือเขาพยายามจะช่วยมันก็เป็นจะ make up มันก็lion ก็ break ไง 3 day นะ make them up อ่ะออกซิเจนอ่ะ when help them ช่วยเขาขึ้นมาแล้วออกซิเจน have only 12 minutes.
oh really?
Yes.
12 minutes later and they die.
ใช่ ก็คือจะไม่มีออกซิเจนเลย
Oh.
อันนี้นี่คือเคส one year 1973 ปี 1973 นะคะ เขาบอกว่ามีอยู่เคสหนึ่งที่ไปวางเคเบิลแล้วเรือดำน้ำมันหลุดออกจากเรือใหญ่ มันขาดเหมือนโซ่ที่ดึงอ่ะมันขาด นี่มันก็เลยทำให้เรือดำน้ำนี้ร่วงลงไปในก้นทะเล แต่ไอ้ก้นตรงนั้นอ่ะ มันลึกแค่430 เมตร แต่ในเคสอันเนี้ยค่ะ 3,800 มากกว่าอันนั้นอ่ะ 8 เท่าอ่ะ และคิดดูอันนั้นนะคะ พอหลุดแล้วเขายังติดต่อกับเรือใหญ่ข้างบนได้นะเขายังแบบว่าระบบสื่อสารเขาบอกเอ้ยผมอยู่ตรงจุดนี้แล้วเขาก็รู้ว่ามันร่วงไปจุดไหนไงฮะและไอ้ขนาดเขาช่วยขึ้นมาแบบนั้นนะใช้เวลาช่วย 3 day นะน่ะ them know where stay นะ them need 3 day for helping อ่ะ because not easy for take them up ไง เพราะว่ามันจะหนักมันจะ heavy มาก มันเหมือนเราดึงทั้งทะเลขึ้น มานะมันจะ
But case today, they don't even know where they are.
but case
They don't know where they are.
ใช่แต่เคสตอนนี้ไอ้เคสไททันเนี่ย
They can
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ตรงไหน และถ้ารู้ก็ไม่รู้ว่า how many days จะ can helping อันนั้นนะคะ 3 วัน จริงๆเขาบอกว่า อันนั้นน่ะ ออกซิเจนจะ have เนี่ย about 76 กิโล 76 hour
Hour. Yeah.
ทีนี้เขาช่วยขึ้นมาเนี่ย มัน 80 hour มัน 80 ชั่วโมง แต่ออกซิเจนยังเหลืออยู่พอเขาดึงขึ้นมาเขาเปิดแล้วเนี่ยแบบข้างในก็แบบว่า โอ้โหแบบคือออกซิเจนเหลือน้อยมาก เหลือแค่ 12 นาที ทีนี้เขาบอกเอ้ามันเกินมา 80 ชั่วโมง มันเกินมา 76 ชั่วโมงแล้วนะเขาทำไมยัง have ออกซิเจนเขาบอกว่า them not move body too much
Yeah.
them try to not move too much เพราะว่า
Yeah. They not breathe a lot.
ให้ใช่ให้ร่างกายไม่ได้แบบว่าใช้ออกซิเจนมาก มันก็เลยช่วยยืดเวลาออกซิเจนออกไป เพราะก็ช่วยขึ้นมาหลังจากจมไปได้ 80 ชั่วโมงอะค่ะ
Oh.
3 วันอะโอเค
อืม
เอาลุงคิดปิดคลิปเลย
ตอนนี้นะครับกินสปาเกตตี้คาโบนาร่าครีมซอส
สมใจอยากลุงคิดค่ะ
From the restaurant what name?
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ชื่อร้าน
Story what อะไรวะ
อะไรวะ <laughs> ลุงคิดพูดอะไรวะ
<laughs>
อะไรวะ
Storytell something like that, I don't know. Okay.
ชื่อร้านอะไรไม่รู้จำไม่ได้ค่ะ เดี๋ยววันหลังจะไปรีวิวให้ดูนะคะ เดี๋ยวอะไรวะ เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye.
ก็ขอให้เจอไททันเร็วๆเนาะ โดยที่ทุกคนมี ชีวิตอยู่เนาะก็สงสารครอบครัวเขานะคะ คงจะแบบเนาะ ไม่อยากจะคิดเลยคงจะร้อนรนอ่ะคนเป็นครอบครัว
อืม
แล้วคนที่อยู่ในเรือไททันอ่ะ แล้วมองเวลาที่ออกซิเจนลดลงไปทุกๆ hour have to wait for oxygen แบบ time for oxygen down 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 เนี่ย มันเหมือน อันนี้ ไม่มี no have people don't know ว่า when you die ใช่ไหม แต่ว่าอย่างเงี้ยเขาจะ โอ้โห มันเป็นความที่คนเราอะตายแบบไม่รู้ตัวดีที่สุดแล้วนะคะ
อืม
เพราะว่า
เออ
มันจะไม่มีความกลัว แต่ถ้าเรารู้ว่าโหออกซิเจนจะหมดแล้วฉันจะตายเนี่ย อันนั้นคือโอ้โห อันนั้นตกนรกทั้งเป็นเลยนะคะแบบเพราะว่ามันเหมือนรู้ว่าตัวเองจะต้องตายอะซึ่งเป็นความทรมานมากนะคะ แบบนั้นแบบ ทรมานสุดๆเลย ก็ขอเอาใจช่วยนะคะ ก็ขอให้เขาพ้นขึ้นมาจากน้ำอะค่ะเนาะแล้วให้ใคร เจอให้เครื่องบินก็เครื่องบินที่บินก็ไม่กล้าบินนอก เพราะว่าแอตแลนติกมันใหญ่แอต
Atlantic.
แลนติกมันใหญ่มาก
อืม
ไอ้เครื่องบินจะบินไปหาก็ต้องให้ใกล้ฝั่งมากที่สุด หรือว่าใกล้เรือลำใหญ่มากที่สุด เพื่อจะได้เวลาน้ำมันจะหมดก็จะได้มันมาจอดพักเพื่อเติมน้ำมันได้ ถ้าบินออกไปกลางทะเลไกลๆเนี่ยน้ำมันหมดก็มีสิทธิ์นั่นได้ล่วงได้เหมือนกันนะคะ เครื่องบิน คนจะช่วยก็แบบมีขีดจำกัดเหมือนกัน ก็เอาใจช่วยเนาะ
อืมโอเค
ก็